นี่ไง หนึ่งสามโอ้ยมีอยู่ค่ะนี่หนึ่งสาม เหลือใบเดียว สาม
แล้วเราไปถ่ายกันสามคนไป ป๊อกไปถ่ายเลยป๊อกไปยืนไป
สามเหลือใบเดียว จะบอกว่าตอนนี้หนูไม่มีจะลงใครก็ได้ดันหลังหน่อย
ป๊อกไปให้ป๊อกถ่าย
หนูวิ่งแม้ตอนนี้เราไม่ได้จับทางไว้จ้ะ
นกนกไปสามให้ให้ถ่ายกันนี่ก่อน อ่ะน้องให้ถ่ายไปก่อนถ่ายถ่ายกับน้องก่อนถ่ายกับน้องก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้า
เป็นเหรอ
มามามา
วันนี้แต่
ส่งให้เลยส่งให้ ตัวไหนก็ได้ถ้าเรา ไม่ตัวไหนก็ได้ถ้าเรามีโชคนะ เอาข้างล่างไปเลยเอาข้างบน
ไปขึ้นรถแล้ว ถ่ายไงก็ได้ให้แม่สวย แต่ว่ามันได้แล้ว
พอพอพอ